ข้อที่หนึ่งในการที่เราสามารถจะโน้มน้าวใจคนได้ก็คือว่า ถ้าเกิดการโต้เถียงนะ เคล็ดลับในการชนะการทะเลาะโต้เถียงกันนะคืออะไรนะ สมมติว่ามีการโต้เถียงกันคุณอยากชนะการโต้เถียงนั้นยกเว้นเป็นการโต้วาทีนะคุณทะเลาะกันกับคู่ชีวิตคุณทะเลาะกันกับลูกคุณทะเลาะกันกับเพื่อนกับอะไรก็ตามถ้าคุณอยากจะชนะการโต้เถียงคุณต้องทำยังไงวิธีก็คือถ้าอยากหยุดการทะเลาะกันเคล็ดลับสำคัญที่สุดคือ อ่าเขาเรียกว่า เราเป็นฝ่ายถอย <laughs> ยอมยอมนะก็คือวิธีการหยุด ทะเลาะนะก็คือเราไม่ต้องไปพิสูจน์ไม่ต้องไปเอาชนะ เรามันยอมอืม อ่า เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าเงียบเงียบการเงียบนี่คือดีแล้วถ้าเกิดกำลังวงเว้งวงเว้งวงเว้งอยู่ การที่เราเงียบนะ แล้วก็ยิ้มรับเนี่ย แล้วก็ค่อยๆฟังว่าเขาเนี่ยจะอยากจะบอกอะไรเราคือเหมือนกับว่าไม่ต้องเถียงคืน นะถ้าเขาวอลลุ่มสิบเราเราต้องหรี่วอลลุ่มให้เบาแล้วก็เงียบนะแล้วก็อาจจะถามคืนไปว่ามันจริงไหมอะไรแบบเนี้ยการที่เราหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันด้วย ความเขาเรียกว่า ไม่ตอบโต้กลับก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าการทะเลาะกันเหมือนเวลาตีเทนนิสกันอะ มันจะตีกันไปตีกันมาตีกันไปตีกันมาจนอีกฝ่าย อีกฝ่ายแพ้ใช่ไหม เหมือนเขาเขารับไม่ทันใช่ไหม ถ้าสังเกตว่าเวลาคุณเถียงใครทะเลาะกับใครและคุณชนะเนี่ย มันชนะไม่จริง คราวหลังเขาก็จะหาทางเอาชนะคุณต่อ แล้วก็เขาก็จะเก็บงำความแบบว่าเขาเรียกว่าความแค้นในใจ นะ มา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 เป็นเชื้อเพลิงปะทุในรอบหน้าถ้าเกิดเขามีโอกาสเขาก็จ่ายนั้นนะเพราะเพราะฉะนั้นการเถียงกันก็คือไม่มีใครชนะมีแต่ผู้แพ้ ก็คือทุกคนสองคนเป็นศัตรูกัน แล้วทุกครั้งที่คุณเถียงกันเอาข้อมูลมาหักล้างมาถล่มทลายกันเนี่ย อีกฝ่ายก็จะ เขาเรียกว่ายิ่งพิสูจน์ตัวเองว่าเขาถูกนะ ระบบเขาเรียกว่าระบบการทำงานของสมองเราคือเราจะพยายามพิสูจน์สิ่งที่ถูกต้องที่คิดเขาเรียกว่าพิสูจน์ความเชื่ออะไรที่เราเชื่อเราจะบอกว่ามันถูก นะเพราะฉะนั้นคนสองคนที่เชื่อไม่เหมือนกันเนี่ยถ้ามาคุยกันยังไงก็ไม่จบ นะแต่จริงๆแล้วมันก็มีเทคนิคการที่โน้มน้าวความเชื่อเปลี่ยนความเชื่ออะไรซึ่งเป็นเทคนิคขั้นสูงเดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวผมจะมา แบ่งปันให้อีกทีหนึ่งนะอ่าแต่เบื้องต้นก็คือว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้ว่าจะไปเปลี่ยนความเชื่อเขายังไง ก็คือการที่คุณอ่ะถอยนะ ถอยนะแล้วก็เงียบนะอ่าถ้าเขาถ้าเขาตำหนิแล้วคุณขอบคุณได้ก็ยิ่งแล้วใหญ่คือไม่ใช่ขอบคุณแบบประชดนะขอบคุณจริงๆก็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 ดีแต่ว่าถ้าเกิดคุณยังทำไม่ได้ก็ก็เงียบก่อนแล้วก็ฟังเขาจริงๆว่าในเบื้องหลังของ คำ wording อะไรต่างๆเนี่ย ที่เขาไม่พอใจเนี่ยมันคืออะไรให้เราฟังดีๆบางทีอ่ะอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งบางทีเขากำลังต้องการอีกบางเรื่องที่เราไม่ตอบสนองเขาเขาก็เลยเพิ่มวอลลุ่มให้ดังนะเพราะฉะนั้น ในการที่จะทำให้มันสงบ ที่สุดก็คือการที่ เราเงียบเราเหมือนยอมถอยยอมแพ้นะอ่าเพราะว่าการที่เรา เราแพ้เนี่ยไม่เราไม่ได้แปลว่าเราแพ้เราแย่เราอะไรนะเพียงแต่เราเราวุฒิภาวะเราสูงกว่าก็คล้ายๆกับว่า เวลาลูกกับ พ่อแม่ใช่ไหม เวลาทะเลาะกันอะไรแบบนี้พ่อแม่เขาจะแบบว่านิ่งได้กว่าคนที่วุฒิภาวะสูงคนที่นิ่งกว่าเขาจะเป็นฝ่ายถอยในการทะเลาะเขาจะไม่เป็นฝ่ายรุกในการที่ทะเลาะให้มันชนะนะใครใครยิ่งทะเลาะวอลลุ่มเพิ่มแสดงว่าคุณยิ่งอ่อนแอนะเพราะฉะนั้นพอคุณรู้ว่าตรงนี้นะ ให้ออกเป็นกฎส่วนตัวของคุณได้เลยว่า เราจะไม่แบบไปเถียงกับใครให้เสียเวลานะโดยเฉพาะเหมือนกับว่าถ้าเกิดในโซเชียลนะถ้าเกิดใครกำลังกำลัง มีปัญหาทางโซเชียลอะไรต้องตอบเม้นต้องอะไรวิธีการดีสุดคือถ้าเขาคอมเมนต์มาหาเรื่องคือ เราก็ปล่อยคอมเมนต์นั้นอาจจะแบนอาจจะลบคอมเมนต์แต่ไม่ต้องไปตอบโต้กลับว่าไม่ใช่คุณเป็นอย่างนี้เวลาเราเถียงเราตอบโต้กลับมันเป็นการเพิ่มดีกรีให้เขาเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราเถียงกลับไปเนี่ยเหมือนกับเป็นฟืนทำให้ไฟของเขาลุกโชนกว่าเดิมแล้วมันก็จะไม่สิ้นสุดเราเถียงกลับไปไอ้คำเถียงนั้นเขาก็จะวิเคราะห์คำเถียงว่า มันเขาเวลาเราเถียงคืนไปด้วยความร้อนเนี่ยด้วยอารมณ์รุนแรงเนี่ยเขาก็จะเขาก็จะเหมือนกับว่าในสมองเขาเนี่ยมันจะเพิ่มอุณหภูมิ แล้วก็จะบอกว่าไม่ใช่ผิดนะ เพราะฉะนั้นเถียงกันไปเถียงมาไม่จบนะทางที่จบ เงียบแล้วก็ ฟังเขาแล้วก็ทุกอย่างจะคลี่คลายคุณลองลองไปใช้ดูในอดีตการเถียงกันมันจบด้วยอีกฝ่ายยอม อ่านะ อ่าหรือไม่ก็เลิกคบกันไปเลยนะ โอเคโดยเฉพาะถ้าแบบมีปัญหาเรื่องการเมืองเรื่องอะไรแบบนี้มันไม่จบแน่ๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อ แล้วทุกคนอ่ะคนที่ทะเลาะกันอ่ะมันมาจากสองอย่างก็คือว่าความเชื่อมันไม่ตรงกันแล้วก็ มีเรื่องบาดหมางกันเคยแบบไม่รักษาสัญญากันอะไรแบบนี้เคยผิดอะไรแบบนี้ คนก็เลยทะเลาะกันนะ